8 โมง 27 นาที โอ้ย ล่วงมา 10 นาทีแล้ว มื้อนี้เตรียมดินเตรียมหยังเตรียมปุ๋ย พวกเฮ็ดปุ๋ย อยู่ไส ซุมบักโทนน่ะบ่ ซุมเอาไปเป็นปุ๋ย บักโทน บักเจษฎา บักก๊อปปี้ บักอีหยังบ่ซั่นติ ซุมสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ย ปุ๋ยเศษอาหารแต่ละมื้อนี่ มันมีแต่หนอนตัวท่อนิ้วก้อยนี่ มันผู้ใดสิลงตักให้ ตักไปใส่ไส ตักไปใส่หลุม สิเตรียมหลุมปลูกต้นทุเรียน ปลูกบักม่วงเขียวเสวย ปลูกบักม่วงโชคอนันต์ ปลูกบักม่วงน้ำดอกไม้ มาตัว ปลูกบักเงาะ บักลำไย บักนั่นบักนี่ขึ้นอยู่ในวัด 15 ไร่ ขุดสารอบไปแล้ว ปลูกไปนำคันสา บาดนี้ก็ปลูกป่าห้าอย่าง ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ปลูกป่าห้าระดับ เอาทุเรียนเป็นแกนกลาง แล้วก็ปลูกยายไป เอาบักขามเป็นแกนกลาง แล้วก็ปลูกรอบไปในพื้นที่ระยะห่าง 8 เมตร 8 เมตร ควรสิมีอีหยัง ระยะห่างของบักม่วง 8 เมตร 8 เมตร ต้นไม้น้อย ต้นไม้ต่างอายุกัน ไม้อายุยืน ไม้พืชหลัก ไม้เศรษฐกิจ ไม้อายุสั้น ไม้พืชผัก ไม้พืชสมุนไพร อยู่ในตารางไผตารางมัน คันแม่นแบ่งกันได้นี่สิได้ โอ้ย หลาย มีสาหกหน่วย สิได้หกสา ได้หกชั้นพุ้นละ พืชผักพืชหยังมันเกิดบ่ อันซุมปลูกไว้เฮ็ดนำคู สิประกาศคูใด เอาไปปักชื่อคูไว้ละไป แปลงผักคูใดเกิดบ่เกิด แปลงคูปูคือสิปลูกเกิดกว่าหมู่ เพิ่นว่าเพิ่นเกิดแล้ว ม.6 บ่ต้องบอกเป็น ม. น่ะ บอกเป็นคูเอา แปลงปลูก ผู้นั้นผู้นี้ออกเกิดบ่เกิด อันนี้ก็เป็นการแบ่งการปลูกป่า ปลูกป่า ปลูกพืช ปลูกป่า ปลูกพืชผักนี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าปลูกป่า เว้าให้มันจำง่าย คันเว้าว่าปลูกต้นไม้นั่นนี่มันนี่มันสิจำยาก ก็เลยแบ่งว่าเป็นการปลูกป่า ผักก็เป็นป่าคือกัน ผักแพว ผักกะแยง ผักกาดหอม ผักนั่นผักนี่ เป็นป่าเบิด ผักคะน้า เพิ่นว่าป่าเตี้ย ป่าเลี้ยดิน บักเขือเทศ บักเขือคืน บักเขือหยังก็เป็นป่าคือกัน ป่าห้าระดับ ปลูกป่าไว้ถ้าเฮ็ดอิหยังไว้ถ้าพอกิน พอกินพอใช้ตั๊ว พอกินอีหยังพอกินบ่ต้องอธิบายหลายก็ได้เด้ พอกินก็คือพอได้อยู่ได้กิน ปลูกพอได้บ่ได้ซื้อเขา แนวนั้นแนวนี้ บักพริก บักเผ็ด บักแข้ง บักเขือจั่งซี้ก็บ่ได้ซื้อเขา ปลูกพอได้กิน ปลูกให้มีอยู่มีกิน ปลูกให้พอใช้ พอใช้ก็จั่งเช่น พวกว่านหอม พวกอีหยังล่ะ พืชผักสมุนไพร พวกเสลดพังพอน พวกนั้นพวกนี้ พวกสมุนไพรต่างๆ ขี้เข็บแมงงอดตอดก็เอามาใช้ได้ พวกอันเนี้ย พวกเสลดพังพอน พวกยานางแดง พวกรางจืด พวกอันเนี้ย พอใช้ เอามาเฮ็ดเป็นสมุนไพร มาเฮ็ดเป็นยาสมุนไพรประจำบ้านได้ แล้วก็พออยู่ ไม้ใช้สอย ไม้พออยู่ ไม้ฟืนอีกแนวหนึ่ง เอามาเฮ็ดฟืน เฮ็ดถ่าน เผาฟืนเผาถ่านก็เป็นไม้พอใช้ ไม้พออยู่ก็เอามาสร้างบ้าน มาต่อเติมบ้าน ต่อเติมเฮือน มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เช่นไม้ดู่ ไม้อีหยังก็ว่าไปอีกนี่ อันนี้ก็เป็นอีกการปลูกป่า ซึ่งก็ได้พาเฮ็ด พาศึกษา พาทำ ครูก็สิพาเฮ็ด พาเรียน ว่าสิประชุมครูมื้อใดก็บ่พร้อมกัน มื้อนี้สิได้พร้อมอยู่ เรื่องการหลักการต่างๆ สิเอาไปซ่อนเข้าไปในวิชาเรียนอยู่ในอันบูรณาการแปดกลุ่มสาระ สิเอาไปเสียบเข้ากับเป็นการบูรณาการเข้าไปให้เด็กน้อยศึกษา ได้เรียนได้ศึกษา แล้วก็ปีถัดไปอาจสิตั้งเป็นวิชาจัดกลุ่มจัดหมวดเรียนขึ้นมา เป็นวิชาเพิ่มเติมเข้าไป รวมกันแล้วอาจจะได้จักเจ็ดแปดวิชา หกเจ็ดวิชาก็ว่าไป อันนี้เป็นวิชาเรียน มันก็สิไปปรากฏอยู่ในทรานสคริปต์ ศูนย์อยู่ในอีหยังก่อ ใบทะเบียน ใบ รบ ว่าได้จบวิชาชีวิต วิชาทักษะชีวิตมาแล้ว วิชานั้นวิชานี้มาแล้ว นี่ก็เป็นไปอีกแนวทางหนึ่ง เรื่องของการเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การประยุกต์ใช้ สู่การปลูกป่า สู่การเฮ็ดโคกหนองนา บ่อึดแต่เรื่องแต่ราวที่มันสิได้เฮ็ดได้ เรื่องที่เอามาประยุกต์ใช้ทั้งหลายนี่ก็เป็นเรื่องของธรรมะ ผู้ใดปฏิบัติธรรม ผู้ใดปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือเป็นการปฏิบัติธรรม ผู้ใดใช้ชีวิตอย่างเศรษฐกิจพอเพียงก็ใช้ชีวิตตามธรรมนะจ๊ะ เป็นการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมมีแต่ความเจริญนำสุขมาให้ ธรรมะ ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนั่นตั๊ว มันก็สิไล่กันขึ้นมาหม่องนี่ล่ะ เป็นหยังจั่งว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องของการประพฤติธรรมกับเรื่องของหลักของปรัชญาก็คือรู้เหตุรู้ผล รู้ตนรู้ประมาณ รู้การรู้ชุมชนรู้บุคคลนั่นตั๊ว ฮู้ทั้งเจ็ดอย่างเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าสัปปุริสธรรมเจ็ด เอามารวมกันแล้วกลายมาเป็นเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความมีเหตุมีผล ความพอประมาณ ความมีภูมิคุ้มกันนั่นตั๊ว มีเหตุมีผลก็รู้เหตุรู้ผลนี่แหละ รู้ตนรู้ประมาณ ฮู้จักตนก็พอประมาณ ความพอประมาณ รู้กาล รู้ชุมชน รู้บุคคล ฮู้จักเวลา ฮู้จักกาลเทศะ ฮู้จักบุคคล ฮู้จักชุมชน ฮู้จักประเทศชาติเขาเป็นจั่งใด สถานการณ์เป็นจั่งใด บ้านเมืองเป็นจั่งใด อยู่จั่งซั้นซี้ ฮู้จักปรับตัวขึ้น เอิ้นว่าภูมิคุ้มกันมีอยู่สามอย่าง ภูมิคุ้มกันมีอยู่สามอย่าง นอกนั้นมีอย่างละสองอย่าง เหตุกับผลอันหนึ่ง รู้ตนรู้ประมาณอันหนึ่ง กับฮู้จักประมาณตน เบิ่งตน ฮู้จักเบิ่งตัวตนเจ้าของออก นี่มันก็สิเลิศละตัว ส่ำนี่ก็สิเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมไปในตัว ครอบครัวใด เฮือนใด บ้านเมืองใด แม้แต่ประเทศไทยเฮาว่าน้อมรัฐบาล น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้มาขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศชาติก็อันนี้ล่ะ รู้กาล รู้ชุมชน รู้บุคคล ยิ่งกาลเวลานี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นจั่งซี้ เฮาควรสิเป็นผู้จั่งใด เป็นผู้เฮ็ดจั่งใด ผู้ซอยพัฒนาบ้านเมืองจั่งใดนี่ล่ะ เติมกันขึ้นไปนี่ เป็นการปฏิบัติธรรมก็สร้างความสงบร่มเย็น สร้างความสุขให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองได้คือกัน บ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดแนวอื่นได้ ไปประท้วง ไปดึกระเบิดใส่เขาก็บ่สงบ ไปดึกระเบิดใส่ตำรวจอยู่หั่นแหล้ว เด็กน้อย มีแต่เด็กน้อยไปดึกระเบิดใส่ตำรวจ ดึกระเบิดขวดอัดระเบิด ดึกใส่ จุดประทัดใส่ดังตึมตั้มตึมตั้ม ก็บ่สามารถที่นี่ได้ดอก บ่สามารถที่สร้างความสงบร่มเย็นได้ เฮาต้องฮู้จักปรับตัว ฮู้จักเฮ็ด มันเป็นจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้ก็ปรับตัว เฮ็ดจั่งใดมันสิมาจั่งซั้นซี้ คนดีย่อมหลายกว่าคนบ่ดีอยู่แล้วล่ะ คันมันคนดีหลายกว่าคนบ่ดี มันก็สังคมมันก็อยู่ได้ คันคนชั่วหลายกว่าคนดี มันก็เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า อันนี้ก็เบิ่งเอา เฮาต้องปลูกฝังขึ้นไปว่าเฮาอยากได้อิหยัง อยากได้คนบ่ดีหรืออยากได้คนดี คันเฮาอยากได้คนดี เฮาก็พากันสร้างความดี สร้างตัวตนให้มันดี สร้างคุณงามความดีให้เจ้าของ ให้มันเกิดดีขึ้นมา แต่ละผู้แต่ละคนมีความดีติดตัว เรื่องนั้นก็ดี เรื่องนี้ก็ดี บวกขึ้นไป บวกขึ้นไปก็กลายเป็นดี ดีรวมกันได้ก็กลายเป็นโรงเรียนดี หมู่บ้านดี ชุมชนดี ครอบครัวดี ดีทุกผู้ทุกคนก็มีแต่ความเจริญขึ้นไป นี่ล่ะ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มาประยุกต์ใช้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ก็เป็นการซอยชาติ ซอยสังคม ซอยประเทศชาติ ซอยตัวเจ้าของ เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมได้เบิด บ่แม่นว่าสิไปนุ่งขาวห่มขาว ไปแถหัวโล้นโกนคิ้วอยู่ในวัดซื่อๆ หาลางคนก็ได้แต่รูปแบบ มันบ่ได้สาระมัน ได้แต่รูปแบบ ได้แต่รูปลักษณ์มัน ว่าเจ้าของปฏิบัติธรรม ที่จริงมันก็บ่เป็นการปฏิบัติธรรม มันก็ใช้บ่ได้คือกัน มันต้องเบิ่งสาระมัน เบิ่งแก่นแท้มัน เบิ่งเจตนามันจั่งสิแม่น นี่ก็ขอฝากไว้ มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเทอญ